ทุกคนคงจะไม่เชื่อแน่ๆว่า โคตรสวย ต้องถอดแว่นปะจะได้เห็นวิว สวยจริง สวยแบบ ม่อนจอง เย้
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินป่ากับคนแปลกหน้า 1 ใน 10 ยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย ดอยม่อนจอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนจองค่ะทุกคน ค่ะทุกคน นี่เรามากับพี่ๆของเรา พี่ซื้อไหมหมูปิ้งกินตอนเที่ยง
ก็น้องพิเศษ
ไม้ละ12โดนได้ค่ะ
8899ตัวพีสองตัว
34 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋อเราต้องขึ้นรถอย่างนี้อ่ะทุกคนคะเราต้องขึ้นรถอย่างนี้นะคะวิถียูทูบเบอร์เอาหมูปิ้ง
แม่เอาไปร้อยมาส่งไปไหม แม่เดี๋ยวพี่ตังค์ไหน
หรือไม่ก็เดี๋ยวขวดใหญ่
ขึ้นรถแบบเนี้ย
เราเสือ
นี่คือหมู่บ้าน
ถามจริง ไปแล้ว
เย้ทุกคนกำลังไปที่จุดเริ่มเดินนะคะกับพี่เบลแล้วก็พี่ก๊อฟนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพี่ยุ้ยอีกหนึ่งคน เป็นทริปเดินป่ากับคนแปลกหน้านะคะทุกคน เราจะเริ่มเดินกันนี่คือเสบียงของเราค่ะ อันนี้กี่กิโล
อ๋อพี่คนไทย
วันนี้ 38โลค่ะ
โอ้ 38 โล
พี่เขาทำได้เราก็ทำได้
จริง ดาวิเยอร์
ภาษามันพูดได้พี่
ฮะ
พูดภาษา
พูดได้คำ
พูดได้คำเดียวดา
งานนวดจัว
ฮะ
งานนวดจัว
งานนวดเจ
งานนวดโจ
งานนวดโจ
นะพี่นะครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน ข้างหน้ามีเซเว่น พูดจริงไม่พูดโก วันนี้คิดว่าเรามาทริปกับคนแปลกหน้าแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆนะคะทุกคนอย่ากลัวว่าการมาคนเดียวมันจะน่ากลัวค่ะ
เธอรัดไปเลยเธอรัดตรงนี้ เนี่ยเดินตรงเนี้ย
ไปจะเหมือนหลังช้างใช่ไหม
ตรงนั้นเหรอคะ
โอเค อันนั้นคือสนามกอล์ฟหรือว่าเนินมาหอบปะ
เดินมาหอบค่ะ
โอเคหอบ
ให้กูดูนี่ทำไมไม่มีคนเดินทำไมมีแค่เราสามคนเดินดีวะ
เขายังไม่มากันมั้ง โอ้
8 โมง
ดูพระอาทิตย์ขึ้น กินข้าวเช้า
เก็บของ
เก็บของถ่ายรูป ไหม
เย้ มาถึงแล้ว
มันหน้ามืดเด้เจ้ เออนั่นแหละเท่ๆมองฟ้ามองแดดไปเออดี ดี
บีบ
1 2 3
พอแล้ว
ต้องเดินกันต่อนะคะ เพราะว่าเห็นพี่เขาบอกว่า อีกไม่ไกล อีกไม่ไกลว่าไกล อีกไม่ไกลแปลว่า ไกล
เขาขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม ซ้ายขึ้นตรงนี้
เราก็เดินลงมา
ต้องถอดแว่นปะจะได้เห็นวิว สวยมากอะ
ได้
สวยจริง สวยแบบ สวยมาก สวยมาก แต่ต้องใส่แว่นนะ ตอนนี้แสบตามาก เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปดูวิวตอนเย็นเฮ้ย ทุกคนมันชันมากอะทุกคนดูโคตรเจ๋ง แล้วบางทางก็ได้คุยกับหลายๆคน ซึ่งเราก็ไม่รู้จัก แต่เป็นประสบการณ์ที่ดี ตอนนี้เราเดินคนเดียว ค่อยๆเดินนะ สูงมาก ชันมาก จริงๆการแบกเป้มา มันทำให้รู้สึกว่าแบบ มันคือภาระของเราที่เราจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยทุกคน ม่อนจอง เย้ ตอนนี้เริ่มง่ายละ เมื่อกี้คือยากสุดโหดมากเหมือน feel แบบมรสุมชีวิตอะถึงจุดตั้งแคมป์ยังอะ เอ้ยมาถึงแคมป์แล้วค่ะทุกคน นี่ผมจะไปห้องน้ำจะไปรีวิวห้องน้ำม่อนจอง คิดว่าเยี่ยวน่าจะเล็ดก่อนที่มันจะลงไปถึงอะทีเดียวไหมถึงเลย
ขาสั้นอ่ะ
เดี๋ยวคือเดินลงแค่นี้
ลงไปเท่าไหร่ขึ้น
เออว่ะ ตอนนี้เล็บม่วงหมดละ
อย่าดื้อ สไตล์เลยนะ
ขอบคุณค่ะ ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วก็คือแบบไม่ได้แย่นะก็คือแบบ ก็ห้องน้ำมันก็ถือว่า ยังมีที่ปิดให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็ ชมนกชมไม้ชมดาวอะไร เออ ก็น่ารัก รวมๆแล้วก็คือรู้สึกว่า เราทำมันได้ทุกคนทำมันแบบ ที่เราไม่คิดว่าเราจะทำมันได้ เออเป็นป่าแรกในวัย20จริงๆทำมาตั้งแต่19แล้วแหละ แต่แม่เป็นห่วง คนคือเราอยากอวดสมุดอุทยานของเรานะคะคือ สมุด
เด็กๆพร้อมยังลูก
อุทยาน
สวยยังลูก
อยู่ไหนอะ นี่ค่ะ ม่อนจอง
สวยยัง
ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม เราตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นทันเราก็จะ เอาไฮไลท์มาให้ทุกคนดูนะว่ามันสวยแค่ไหนขอให้พรุ่งนี้ฟ้าเปิดนะคะก็เห็นหมอก แต่ว่าเมื่อเช้าที่เรานั่งรถตู้มาขึ้นดอยใช่ปะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหมอกนะ แบบหมอกขาวๆฟุ้งๆหรือว่าฝุ่น <laughs> การมาครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ถึงมันจะเป็นแบบ ป่าที่เดินง่าย หรือว่าเดินยากแต่เรารู้สึกว่า มันคือแบบ เป้าหมายที่เราสามารถทำมันได้แล้วอะ เชื่อว่าระหว่างทางคือแบบ คิดอยู่เสมอว่าแบบเออเราแม่งต้องทำมันได้แล้วสุดท้ายแล้วแบบเออเราก็ตามระยะทางที่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึงอะเป้าหมายในชีวิตที่เรากำลังจะทำอยู่อะ แต่ว่าถ้าเราเชื่อว่ามันจะทำได้มันก็จะทำได้เว้ยทำมันได้จริงๆอะ แต่แบบระหว่างทางอะเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลยใช่เปล่าเพราะว่า เราต้องแบกเป้ไว้ข้างหลังของเราแล้วก็เดินฉะนั้นทุกคนการเดินป่ามีประโยชน์นะคะ อย่างน้อยทำให้เรารู้สึกว่า เรารู้จักตัวเอง ว่าเราแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไร หรือแบบว่า โอเค เราเหมาะกับแบบไหน มากการที่เรามาคนเดียวใช่ไหมว่าแบบเราจะมีเพื่อนหรือเปล่า แต่สุดท้ายมันจะมีเพื่อนระหว่างทางตลอด ตรงนู้นเล็กนิดนึงตรงนี้ เราจะเดินไปให้ถึง
เดินป่าดอยม่อนจอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,949 เมตร ระยะทาง 4 กิโล ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ 3-4 ชั่วโมง จุดไฮไลท์ ทุ่งหญ้าสีทอง เนินหมาหอบ และยอดผาหัวสิง
ตอนนี้เราก็กลับมาที่เต็นท์ของเรา กินข้าวเช้าแล้วก็เก็บเต็นท์เก็บอุปกรณ์ส่วนตัวของเราแล้วก็ออกเดินทางกันได้ วันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราต้องเดินทางกลับบ้านแล้ว ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันสวยแค่ไหน คนต้องลองมาดูด้วยตาของตัวเอง ตอนนี้ไปที่เต็นท์ก่อน อากาศหนาวมากประมาณ 13-14 องศานะตอนที่เราตื่นอะทุกคนเอาของออกมาแล้ว ไปเก็บของก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่ดูคลิปวันนี้ของเราจนจบ
กินนี่เลยปวดขี้เลย
จริงเหรอ ไม่ได้นะพวกนี้ปวดตัวที่ไหนเมื่อเช้านี้อย่างปวดตัวเลย
พี่นอนหลับป่ะเมื่อคืน
อุ่นมากเลยนะแต่ว่านี่เปิดเต็นท์ไว้เพราะว่าตอนแรกมันร้อน
หนูได้ยิน หนูได้ยินเสียงกลของทุกคนซ้ายขวาอะว่ากันหน่ำอะแบบ
อาจจะมีพี่อยู่ในนั้น
แข่งกันบรรเลงเพลงอะ
เสียงใครเดินบรรเลงแข่งกันเชียว
เออ <laughs> ไม่ค่อยหลับเลย
เขาบอกว่าราคาดีนะไม่รู้จะให้มันซื้อไหม
นี่เรามาทางนี้จริงเหรอ พี่คะมันใกล้ถึงยังอ่ะ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ ที่ทำให้การเดินป่า2วัน1คืนไม่เหงาอีกต่อไป ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ทริปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องพิกกี้ ไว้จะพาทุกคนไปผจญภัยกันอีก